อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้นะคะ เขาก็จะให้เราแสดงวิธีคิดประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เกษตรกรขายข้าวได้ สองแสนห้าหมื่น บาท เมื่อรวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์ ทำให้มีรายได้ทั้งหมด สามแสนสองหมื่นสามพัน บาท เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใด อันนี้ก็จะเป็นผังความคิดนะคะ โดยรายได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือ สามแสนสองหมื่นสามพัน บาท ซึ่งแบ่งออกเป็นขายข้าวได้ สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ขายปศุสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามและเราต้องหามานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ก็คือจะนำเงินที่ขายข้าวนะคะ บวกกับเงินที่ขายปศุสัตว์ ซึ่งเราจะต้องหานะคะ จะได้เป็นรายได้ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งพอถ้าเราจะ อ่า จะหาเป็นตัวบวกนะคะ อ่า จะหาเป็นตัวบวกเราก็จะต้องนำสี่เหลี่ยมมาไว้ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วเราก็จะนำผลลัพธ์ ผลลัพธ์คือเงินรายได้ทั้งหมดไปลบกับที่ขายข้าวได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาแสดงวิธีทำกันค่ะ วิธีทำก็เขียนเลยว่าเอ่อ เกษตรกร ขาย ข้าว และปศุสัตว์ ได้เงิน อ่า ก็เขียนไปเลย บาท ขายข้าว ได้ สองแสนห้าหมื่น บาท อ่า อันนี้เราก็ขีดเส้นหนึ่งเส้นแล้วก็ลบกันนะคะ ดังนั้น ขายปศุสัตว์ ได้ เราก็นำมาลบกันตามปกติเลยนะคะ ลบไม่ได้ก็ไปกระจายนะคะ อ่า ก็แสดงว่ามีรายได้จากปศุสัตว์ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง เราก็เขียนตอบเลขไทยไปเลยค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเขาบอกว่า ชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน แปดแสนเก้าหมื่น บาท หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเงิน สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท ชาวสวนเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าใด อันนี้ก็จะเป็นผังความคิดนะคะ รายได้ขายทุเรียนทั้งหมด อันนี้เป็นค่าใช้จ่าย พอหักแล้วก็จะเหลือ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ทีนี้มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เราก็จะนำรายได้ทั้งหมดนะคะ เป็นตัวตั้ง ลบออกด้วยค่าใช้จ่าย ใช่ไหม ก็จะเป็นเงินคงเหลือ ทีนี้เวลาเราจะมาแสดงวิธีทำเนี่ย เราก็จะต้องนำสี่เหลี่ยมไว้ทางซ้ายนะคะ เราจะหาว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เราก็จะต้องเอารายได้ไปลบกับเงินเหลือนะคะ รายได้ แปดแสนเก้าหมื่น ลบเงินเหลือคือ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน นะคะ อ่ะ แล้วเราก็มาแสดงวิธีทำกันเลย ชาวสวน ขายทุเรียน ได้เงิน แปดแสนเก้าหมื่น บาท หักค่าใช้จ่าย แล้วเหลือ เงิน สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท เราขีดเส้นหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เครื่องหมายลบนะคะ อ่า แล้วก็ก็เขียนดังนั้นรอไว้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปลบ ดังนั้น ชาวสวน เสีย ค่าใช้จ่าย เราก็ลบกันตามปกติเลยค่ะ อันไหนลบไม่ได้เราก็ยืมนะคะ หรือกระจายนั่นเอง อ่ะ แสดงว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของชาวสวนเนี่ยก็คือ สี่แสนแปดพัน บาทนะคะ เผื่ออนาคตใครจะไปเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามอยู่ในหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ บริษัทแห่งหนึ่งต้องการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ ส่งออกไปแล้ว หกแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตริกตัน เหลือสินค้าที่ยังต้องส่งออกอีก ห้าแสนสามหมื่น เมตริกตัน บริษัทแห่งนี้ต้องการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทั้งหมดกี่เมตริกตัน อ่า ดูจากแผนภาพไปเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสินค้าส่งออกทั้งหมด ส่งออกไปแล้ว หกแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ยังเหลืออีก ห้าแสนสามหมื่น นะคะ โจทย์อยากทราบว่า อ่า ส่งไปต่างประเทศทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ก็คือ เป็นจำนวน สินค้าส่งออกทั้งหมด หักออกด้วยที่ส่งไปแล้วนะคะ ก็คือ หกแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ยังมีสินค้าที่เหลือนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาที่เราจะเอาไปคิดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ ก็คือเป็นการ หาตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ถ้าอยากหาตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การลบให้เรานำตัวลบบวกกับผลลัพธ์นะคะ ก็คือ หกแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปบวกกับ ห้าแสนสามหมื่น นะคะ อ่า มันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องการหา อ่า เขียนสลับกันนิดนึง จริงๆต้องเขียนสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ อ่า ต่อไปวิธีทำ เราก็มาเขียนให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ก็คือบริษัท ส่งออก สินค้า ไปแล้ว อ่ะก็เขียนจำนวนไปเลย ต่อไปยังเหลืออีก ยังเหลือสินค้าอีก อ่ะเราก็เขียนไปเลย เหลืออีกเท่าไหร่ ห้าแสนสามหมื่น อ่ะเราก็เขียนไปนะคะ บวกกัน เขียนสรุปดังนั้น ส่งออกสินค้า ทั้งหมด อ่ะ อันนี้เราก็เขียนย่อเนาะ สามารถเขียนย่อได้นะคะ ถ้าใจความสำคัญไม่ได้หายไปไหนเนาะ เราสามารถเขียนย่อได้นะคะ แล้วเราก็บวกกันตามปกติได้เลยค่ะ อ่า พอบวกแล้วก็แสดงว่าสินค้าที่ต้องส่งออกทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ตันนะคะ อ่า ตอบเลขไทยไปเลยค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วในข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่สี่เลยค่ะ ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำจำนวนหนึ่ง เมื่อรวมกับโบนัส หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทำให้พ่อมีรายได้รวมทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำเท่าไหร่ อ่า จากแผนผังความคิดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดของพ่อนะคะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดของพ่อเนี่ยแบ่งออกเป็นโบนัส หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็เป็นรายได้ประจำ ซึ่งเราไม่รู้ เราก็จะต้องหามานะคะ อ่า อันนี้รายได้ประจำเราไม่รู้เราใส่สี่เหลี่ยมไว้เนาะ บวกกับโบนัส หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มันก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดของพ่อเลยนะคะ คือ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อ่า อันนี้เราก็จะหาเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเราจะหาตัวตั้งนะคะ เราก็จะต้องนำผลลัพธ์ไปลบกับตัวบวกนะคะ ก็จะได้ตัวตั้งนั่นเอง อ่า จริงๆแล้วข้อที่สามก็จะต้องเขียนสี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้เผลอเขียนสี่เหลี่ยมไว้ข้างหลังสุด ไม่เป็นไรเนาะ วิธีทำเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเขียนไว้นะคะ ก็คือ พ่อมีรายได้รวมทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็นเงินโบนัส หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สรุปดังนั้น ดังนั้น ปีนี้พ่อมี รายได้ จากงาน ประจำอ่ะอันนี้ยาวไปหน่อย ไม่เป็นไร อ่ะแล้วเราก็ลบตามปกติค่ะศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ ห้าลบศูนย์ได้ห้า สามลบศูนย์ได้สามนะคะ เจ็ดลบสองได้ห้า แปดลบหนึ่งได้เจ็ด อ่ะพ่อมีรายได้ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตอบเลขไทยได้เลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ